วันนี้พามาชมกล้วยไม้ป่าใน
เออพอเย็นแล้วแต่เครื่อง
สวนของ วัดใหม่โคกว่านนะอำเภอละหานทรายจังหวัด
ដាក់មកគ្រឿងសំ
บุรีรัมย์ครับผมนะ
ពីងទូពីងមករីកនំហ
มางานกฐินนะเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ชมกัน
ទី ទីអុយដាក់កធីងដែងមកទៀតមកកណាត់ទៀតមក
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เงินเข้าไปสลาตาม
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมา
นะครับให้
เดินทางมาที่
แบกเงิน
จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็เป็น
คนละหนึ่งต้นพอ
บ้าน
นะครับ
ญาตินะ ที่บุรีรัมย์เขาก็มีงานกฐินกันนะ
คนละหนึ่งต้นพอ ปีที่ผ่านมาบางคนนี่อุ้มกองกฐินสามกองเลยคนเดียวนี่
ก็มาที่ ดูโบสถ์ หลังใหญ่นะ
นะครับปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคง
แต่วันนี้น้าเล็กจะพาไปชม กล้วยไม้ป่านะที่ปลูกไว้ใน
สบาย
สวนของโรงพยาบาลนะว่าเขาปลูกกันยังไงนะ
ใจดี สายทีวีโทรมา
ผูกเกาะไว้ยังไงมันถึงอยู่ได้และสวยงามนะ
ว่า เอาเป็นหนังเรื่องสั้นไหมผมจะไปถ่ายให้
เนี่ยฮะ ก็ผูกเกาะกันไว้เฉยๆเนี่ยนะ
ถ่ายทางอากาศได้เห็นภาพจริงมันสวย
อยู่แบบธรรมชาตินะ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นต้นโมกนะ
เออ ผู้ใหญ่ก็เลยบอกไปว่าโอ้อย่าเพิ่งมาถ่ายเลยดูฝนฟ้า
นี่ฮะ
เออ
อันนี้ต้นข่อย
อากาศมันก็ไม่ค่อยอำนวยมันแฉะมันลื่นกันเออมันภาพมันจะไม่สวยนี่
นี่ก็มี ตระกูลโอ้โหกล้วยไม้หลากหลายฮะนะกล้วยไม้ป่า
ทางกรรมการว่าอบตเฮียกำนันเฮียมารับหน่อย
เนี่ย แต่ถ้า รู้จักก็คือนี่ตระกูลกุหลาบเนี่ย
เอออานี่คนปรางก็นี่คนปรางก็นี่
นะ กุหลาบกระเป๋าปิดกระเป๋าเปิดประมาณนั้นนะ
เอออันนู้นเขาจะตึกคุณพี่สง่าคุณพี่สุมอน
นี่ฮะ
อินทกูลและคุณสุเมนคุณสุ
สวยๆ
สุมิน
นี่ฮะ
เออคุณสุมินคุณยายคำโกยกอง
สวยงามมากๆฮะเนี่ย อยู่ในธรรมชาติอะกล้วยไม้
ทีนี้ เออทีนี้จากโกยกองเป็นโกยทองเนอะ
ไอ้ที่อยู่ข้างล่างนี่ก็เป็น เอื้องหนวดพราหมณ์นะดอกจะออกช่วงเมษาพฤษภานะ
เอาเป็นทบุพา เออชอบนะนามสกุลแต่เอ้ย
ดอกสีม่วงสวยงามมากนะ
ยาใหญ่ช่ำเออไอ้ปโดโกยทองมันปโดทายอพระบุพา
เนี่ยฮะ ปลูกกันเต็มไปหมดแล้วนะ
เอออาโยยังมาตามจัดใหญ่
คือแถวนี้จะ เป็นแหล่งธรรมชาติของกล้วยไม้นะ
เอออาสาธุอายุวันโนเออเจ้า
ก็มาปลูกไว้ในวัดแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนี่เห็นไหม
ชั่วสตางค์ให้กับพอง เออลงจำนวนเงิน
สวยๆงามๆกัน
เออให้แกด้วย นะครับ
นะ
โอ้ อาจัดให้
อยู่กับธรรมชาติถือว่าสุดยอดเลยครับ
เออเคยบางโอนบานบรุมบนรุมก็สั้นพยายก็เด็กคือเด็กละเด็กมันลวกทำมาบ้านพอพี่เมินใบเมินเลยแต่กระทินแดงนี่เนาะ
โอ้ฟังภาษา พื้นบ้านนะ ภาษาเขมรฮะ
เออเมื่อโตกระเสาะแสรก็เดือดร้อนเนาะ
เนี่ย สวยงามฮะสวยงามปลูกไว้กับต้นไม้เนี่ยดูรากของเขาเนี่ย
เออใช่บ้าน บ้านเมียบ้านเธอเวทเธอว่าเธอบอนเธอก็ซอลตาตัวติดเออแต่พอพยายเนยแจกกรุตัว
เห็นไหม เห็นไหมฮะ
บางโอนกรุประเตียเลยมันเมียนดอกพยายเออเออ
ฟังเสียงพื้น สำเนียงพื้นบ้านนะ
มันบ้านเต็มเมียนเตะ
สุดยอด
เออเมียนตาโอ แจกยงมาครู่ยงมันบานโมก็ตุกครู่นงเตี้ยให้พยแต่ยงទៅដក ឯង
นี่ฮะ ชมกล้วยไม้อันนี้ตระกูลช้าง เนี่ยตระกูลช้างกระนะฮะ
អេ พยายគិតថា ដាក់ មកធី ឈើទូ
อยู่ในร่มมันจะ ใบค่อนข้างเขียวนะ
ធីបាក់
ไม่ค่อย
ក៏បួន រយ បួនរយមកអានេះមិនមែនយ៉ាងចោះអុយងបគ្រូ បន្តិចប្រាំរយមកធីប្រាំរយប៉ែតសិប
แข็งแรงเท่าไหร่ เนี่ยฮะ นี่ฮะ
មកពឿនពីរពឿនបីពឿននេះគឺសទ្ធាตอนนี้มาแล้วแปด
นี่ฮะ
หลักแปดกว่าแล้วนี่เฉพาะชุมชนนี่
สวยๆงามๆกัน นะ พามาชมว่า ปลูกกล้วยไม้ป่าปลูกยังไงนะ
เออ โอ้ ราคาบางโอนกูเยกสอบเมนที่เศษไทยนะ
คือช่วงนี้เขายังไม่ออกดอกฮะถ้าออกดอกก็จะ มีดอกสวยๆให้ชมกัน
อืมประทาเธอบอลเธอเตียนเศษไทยนะ
นะ ช่วงนี้ก็ สะสมอาหารไปก่อนเลี้ยงลำต้นไป
อ่า เออพอเกียนนายกไอ้ทำทำไมน้องบานสตางค์อ้อยบางโอนดักครูหอยหนอเออเธอโอโตนายกจับกระพงตา
เนี่ยฮะ เกิดได้ทุกที่เลย เนี่ยบรรยากาศดีฮะแถวนี้
เออส่งไอ้มูลหนึ่งบานดอกสตางค์มุนบ้านด้วย
ร่มรื่นมากๆเลย
เออก็ถ้าโอเคเลยผู้ใหญ่ไม่มีปัญหาบ่ายหนึ่งให้ไปเบิกเลยที่ศาลา
เนี่ยฮะเนี่ย มาดูใต้ต้น อันนี้ต้นมะหวดนะ
นี่เอ๊ะดอกบางโอนบัตรดักทองโมนี่โอ
เนี่ย เนี่ยต้นมะหว้ดก็มี
จุยเนี่ยเจียเฮ้ย
เนี่ย
เออบารามันจุยแค่นี้แค่กร้อยพี่ใหญ่มาโอยเบิกสตางค์เต้มันนี่จ้ะเออไม่ให้เบิกเงินหรอกเออบาราจุยพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็จุยวิ่งเออให้ได้รับเงินเดือน
สวยๆเลย เนี่ยฮะสวยงามจริงฮะเนี่ย นี่ฮะ นี่สวยๆงามๆกันนะ
เออ ในส่วนของธนาคารนี่เขาไปเบิกเอาหลังวันที่สิบเนอะ
วันนี้ก็พามาชม ไม้ป่าที่อยู่ในธรรมชาติใน
เออใครที่ฝากบัญชี
วัด ใหม่โคกว่านนะสวยงามมากๆนะ
ไปเบิกเอาหลังวันที่สิบ
อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม
นี่ให้พี่ใหญ่ ไป ก็บัญชีจะออกสดเลยที่เมเปลืองไงแน่บอกไงแน่ติ้งไงแน่ตีจี้ตูเตร
ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพี ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ
เออตูแกตอกเนี่ยบานเลย